สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นานๆจะมีโอกาสมาก ห่อย อ้าวเจอพระเอกตัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยครับ
นี่มันถูกต้องแล้วมื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ มื้อนี้คือจังไดนี่มันถูกต้องใส่เสื้อตัวนี้มื้อเนี่ย
อ๋อ
ว่ามันนัดกันไว้มัน <laughs>
บ่มัน ผ่าเหลือยังบ่ได้ซัก
บริษัท
แม่นบ่ได้
ก็ถือว่ามันหักพร
ผ่า <laughs> เหลือตัวเดียวเราก็เลยใส่พอ้
โอ ย
กำลังสิดีใจ
กระน้ำตาไหลอาบแก
แต่บ่ใส่ได้ดิปกติบ่ใส่ได้มันบ่เหลือแล้ว
โอ้ แค่นี้ละผมยังบอกน้ำแล้ว
ว้า
อ้าวมาเจอครูไก่ครูไก่สวัสดีครับ อุ้ยมาเจอกัน
ไม่ได้พ้อกันโดนโอ้เป็นจังไดอยู่ดี้สบายบ่อายเอ้ย
อุ ย สบายแห้งสบายสุดๆ <laughs> เบิ่งได้กว่าท่านี่แต่จนจอยจนตาเหลือนมาแล้วท่านี่แต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแม่
สบายกับมาทั้งที
โอ้อยากไปอยากมาอยู่ครูไก่
มาซอยกับตัว
ครูไก่ผมสอบถามหน่อยตรงๆได้ไหม
ได้
ครูไก่เคยรำยังเวียนอยู่ใช่ไหม
อะไรก่อน
ครูไก่เคยรำอยู่ใช่ไหมกับยังเวียนเนี่ยชีวิตนี้ครูไก่
เคย
ลูกน้องถามว่าแต่งยังไงไม่ให้หยือ
ก็คือ บ่ต้องส่องกระจก
<laughs>
ถ้าบ่ส่องกระจกนี่คือสิบ่รู้ว่าเจ้าของหยือบ่หยือ
มันต้องหยือแน่นอนเลยเนาะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันก็แดดร้อนแต่เฮาอยู่ซื่อๆก็ส่ำนี้ล่ะ
ครับ
แม่นบ่ซั่นเจ้าว่า
ครับผม
บัดที่นี่ร้อนแล้วบ่แล้วค่ำมาจักหน่อยนี่ไฟเด้บัดนี้ไฟอีกเด้บัดนี้
<laughs>
โอ้ยบ่ต้องห่วงล่ะ
เลื่อมเข้ากันนี่อย่าง
โอ้ย
เอ้ยม่วนกุ๊บ
ครูไก่สบายดีเนาะโอ้ยเบิ่งอยู่เด้เบิ่งอยู่เด้เบิ่งอยู่
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ก็
ครับผมครับผมครับผม
เรื่อยๆหั่นล่ะอ้าย
เดี๋ยวครับโอ้ยมันหยังครับพี่น้องนานๆสิเจอครูไก่ก็ขอว่าก็เป็นจังหน่อยขอครูไก่ขออนุญาตหน่อยนะพูดไม่นาน ขอสัก3 ชั่วโมง
10ได้ไหม
เป็นจังไหนคือปังคือฮอตแถบปีนี้คือโพดพวกม่วงมักแตงแท้
ปังจั่งใด
อ้าวเขาว่าครูไก่นี่เฮียบเขาว่าพื้นหลายอยู่เด้โหดเขาว่า
โอ้คันข้อยโหดไผสิอยู่ได้
แม่
เจ้าว่าเอา
แม่อยู่กับกวางสันเลยอะ
เออคันข้อยด่าคนคันข้อยโหดน่ะไผสิอยู่ได้เจ้าว่าบ่ได้ถือไปอาบน้ำมนต์บ่แม่นถามวัดเดะ
ผู้นั้นช่วยแล้ว ช่วยหลี เฮาก็บ่เว้าก็บ่ได้มันตามหน้าที่เนาะ
10วัดแม่ก็ตามหน้าที่
คือว่าแหละ
ถือก็ว่าไปตามถือบ่ถือก็ว่าไปตามบ่ถืออะเนาะถ้าซั้นมันก็องค์กรมันก็ไปไม่ได้แม่นบ่ซั้น
แม่นครับครูไก่นี่ ระดับครูไก่เนี่ยพี่น้องเล่าถือก็เว้าตามถือพี่น้องผิดก็เว้าเราเว้าตามผิดเลยบ่มีลูกท่านหลานเธอก็เล่าได้พี่น้องบอกไปเลยผู้นี้
แม่นบ่มีว่าลูกท่านหลานเธอดอกเราก็ต้องไปตามหน้างานไปตามความนั่นล่ะเนาะ ไปตามถูกตามผิดเออไผดีก็ว่าดี
ดีครับพี่เปาเนาะ
ก็ตาม
อื
หน้าที่แหละทุกคนทำตามหน้าที่ตัวเอง เฮ็ดไปสู้ไปล่ะเนาะเพื่อปากเพื่อท้องแต่ละคนก็ได้
ม ครับ
คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
ต้นทุนเรามันบ่ส่ำกันสิให้มันคือกันเป็นไปเบิด
บออีพอดมันเอาของที่ไปใส่มันเอามาไป
สิให้ได้ดั่งใจเจ้าของมันก็เป็นไปบ่ได้
มันไปใส่บูธว่าท่านเนี่ยมาจัดของอยู่
บอกดีครับเนาะ
ลูกหลายพ่อหลายแม่มาอยู่นำกันก็ ธรรมดาล่ะ
คือว่าปีนี้ ครูเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับเขียวเบิดแล้ว
เดี๋ยวไปคุยกันหน่อย
บ่ทันได้แต่งหน้าก็เขียวเบิดแล้วพี่เอ้ยนั่นน่ะลูกทีมเจ้า
เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องโอ้ยนานๆมีโอกาสจะไปพี่น้อง
ตอนแต่งยังไหนๆสิบ่ยื้อขอบ่ต้องแย่งกระจก
ครูไก่ก็ว่าปีนี้คือได้รับหลายหน้าที่แต่ละมือแต่ละวันสมองมาสั่นโอ้คิดหลายเรื่องมันวะแต่ละวันเนี่ย
เว้าบ่ว่าเฮ็ดหยังแหน่เว้าได้บ่
แม่นแต่เราเอาเว้าได้เลยเอา ก็
แต่ละมื้อนี่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ คือ
<laughs>
เราต้องเช็คขาดลามาสายว่าสิเป็นฟ้อนเสิร์ฟ
ครับ หนึ่งอ่ะ
หนึ่งฟ้อนเสิร์ฟสองศิลปิน
เอา
ศิลปินทั้งหมด
ป๊าดสองละ
แล้วก็แผนกจอ
สามละ
แผนกประดับ
สี่ละ
แล้วก็ต้องรับ ค่าจ้างหมอลำ
ห้า
เจ้าภาพ ก็ต้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อแต่ละวันศิลปินเรามาครบบ่ไผขาดไผลามาสายเราก็ต้องเบิ่งว่าสิเอาไผเล่นแทนสิเอาไผเป็นตัวนั้นตัวนี้จั่งซี้
ครับผม อื มครับผม
แต่ก็หมุน
ครับ
บางเที่ย FC ก็บ่เข้าใจเดะอ้ายว่าเป็นหยังคือบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้เป็นหยังคือเวลาคือบ่จั่งซี้
อืม ครับ
บางมื้อจั่งเราลงไปกรุงเทพจั่งซี้
ครับ
ให้ตี 1แม่นบ่
ครับ
เอาไปมาเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่ได้ให้ถึงเที่ยงคืนเอาแล้วสคริปต์เขาจัดไว้ลงตัวแล้วว่าทุกคนได้ร้องผู้นี้ได้ร้องได้นี่
<laughs> ครับ ครับผม
ต้องตามเวลาต้องเข้าใจเดะ
เฮาอยู่ทางในน่ะเฮาฮู้ครับเรารู้ครับ
เรารู้อยู่แก่ใจเราเฮานี่แหละถึงว่าบางเที่ย
แม่
เราอาจจะไปแต่เราบ่สามารถที่สิไปบอกให้ทุกคนเข้าใจได้
ครับผม
นี่ล่ะ
เข้าใจครับเข้าใจ
แต่ก็ต้องเข้าใจเรานำเดะว่าบ่แม่นว่าผู้นี้คือได้ร้องผู้นี้คือบ่ได้ร้องจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นอยากให้ได้ร้องทุกคน
<laughs> อืมเนาะ พี่น้องโปรดเข้าใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันต้องตามกาลเวลา
คุณมื้อนี้ได้สับไปจังไหนคลิปเคิร์ฟกับทายมาหรือว่าไม่มีเวลาเลย
ตามเวลา คลิปแทบจะไม่มีเวลาเลย
อืมแล้วติดตามได้ทางไหนตอนนี้ติดตามครูไก่ได้ทางไหน
ก็ติดตามทาง Facebook นี่ล่ะ Facebook ครูไก่เพชร
โอ้ทั้งเลี้ยวทั้งส่วนมากจะโพสต์งานแม่นบ่
บ้านแพง แม่นส่วนมากสิโพสต์งานเรียวก็บ่ได้ถ่ายเลย
อืม ไม่มีเวลาเลยเนาะคือว่าแหละ
คือว่าล่ะอ้ายมันเป็นแบบก้ำเกิ่งแหมคันสิเฮ็ดแหน่จั่งซี้ก็เป็นห่วงงาน
ครับเข้าใจครับเข้าใจ
เป็นเวลางานเราเอางานดีกว่า
อืม ครูเพราะว่าผมสิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังครูไก่จะเป็นตรงนี้ผมเข้าใจบ่ครูไก่เป็นคนจริงจังใช่ป่ะพี่น้องจริงจังมากกับงานงานคืองานเล่นคือเล่นอ่ะ
จั่งซี้ แม่น ถ้าสิว่าอ้ายตุ้ยก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีดอกงานก็คืองานถ้างานคือต้องเป๊ะ
เข้าใจ ใช่
คือข้อยสิเป็นคนแบบว่าถ้าเห็นแล้วมันบ่โอเคแล้วข้อยสิหงุดหงิดเจ้าของปล่อยผ่านบ่ได้แม่นข้อยปล่อยผ่านบ่ได้
ปล่อยผ่านบ่ได้บ่ทำท่าลืม ทำท่าบ่เห็น
ข้อยสิเครียดเจ้าของข้อยสิหงุดหงิดเจ้าของ
แน่ ก็นี่ละนี่ละ
บ่ได้คือต้องถึงมันไม่ได้เป๊ะๆดั่งใจเรา
ครับ
มันก็ต้องได้อะต้องให้มันได้ขึ้นมาอีกจั่งซี้
เลิศ
คือบ่ได้
เลิศ เลิศอีหลี
ก็คือบางงานมันก็มีเดะบางเจ้าภาพก็เข้าใจในเราบางเจ้าภาพก็ไม่เข้าใจเดะ
ครับ ครับ
มันมีหลายอันหลายอย่างแต่ว่าสิให้ถูกใจซุคนมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยากยากครับยากยากยากเสียถือใจทุกคน
ยากยากอีหลีครับ
อืม
นี่ล่ะก็อยากให้
ก่อนจะถือใจพื้นเขาต้องปรับทั้งในเขาก่อน
คนเข้าใจ แม่น
ให้เขาให้ทั้งในเขาเข้าใจก่อน
ยาก
<laughs>
คือจั่งไก่ว่าเบื้องต้นล่ะลูกหลายพ่อหลายแม่
ครับ
จับมาใส่กัน เอาลูกผู้นี้เป็นจั่งซี้ลูกผู้นี้เป็นจั่งซี้โอ๊ยสิให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันยากมันยากครับมันยากอยู่
ครับ ครับผม
แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ
อีหน่าจังว่ากัน
จั่งว่า หนักช่วยกันหาบหามช่วยกันดึง
<laughs> บอดพะเพราในบอดเด้อจาก280เอาเหลือจาก250
สิบ่350เต็มเป๊ะบ่
<laughs> โอ้ยก็สิได้พัก30มื้อนึงว่าเจ้า
บ่มีผู้หายใจบ่มีผู้หายใจ
เหลืองละเจ้า อ่ะจังไดก็ขอบคุณครูไก่ด้วยครับเด้อนานๆสิมาพี่น้องนี่
แบ่งกันครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครูไก่ครับพี่น้องนี่
อยู่ดีมีแรงครับ
โอ้ยนานๆสิมีโอกาสมาหาครูไก่ส่วนบาตันบ่ห่วงแล้วดอกเราพลังเราเหลืออยู่ดอก
ฮะ <laughs> ยังพลังเหลือ
ให้เอาพลังเต้นเหลือ ให้โอกาสว่าอีกรอบนึงว่าเสือนะสู้แล้วคือ
เหลือเฟือ ครับ เพราะ
ตามนั่น
แม่นตามนั่นแหละ เหลือซัก
ตายแล้ว พี่น้องครับไปมาเจอพี่น้อง แม่โดมสวัสดีครับ สบายดี ดังใหญ่แล้วเราล่ะเห็นลงเรียวประจำเลยนะ
ไม่ได้
ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขาเป็นพระเอก
ปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปีที่8ที่9แล้ว
โพดโพเขาว่าเท่าพี่นี่เขาว่าเขาเลยให้มา
โหดโพ บ่เฒ่าเลยล่ะ
เบิ่งน้องๆลูกๆป่ะ
บ่ได้เฒ่า บ่ได้เฒ่าเลย
แค่ยุดแค่เกิดโดนนี่ซื้อเขาคือว่าปีนี้เขาให้เบิ่งลูกๆป่ะ
ให้ดูลูกๆตัวเองก็ขึ้นฉากด้วยขึ้นฉากกับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็
ลูกๆด้วย
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
พลังเหลือเฟือเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
ขอให้มีเงินมีงาน
นี่แหละดีที่สุดแล้วนี่มีงานมีเงินเนี่ย
แล้วเรื่องชุดก็กังครูไก่เหมือนเดิมบ่ดูแล
เรื่อง
ซ่อมเสริมนางเนี่ยมิแต่ครูไก่บ่
อะไรนะ
ซ่อมเสริมชุดอะไรเนี่ยส่วนมากจะเป็นครูไก่บ่
เป็นแม่นี่แหละเป็นพวกแม่เป็นครูไก่เป็นผู้บริหารช่วยกัน อะไรที่เรามันพังแล้วก็ซ่อม
แม่โดมกับครูไก่บ่ดูด้วยกันเนาะ
ดูแลแล้วมีคนหนึ่งครูเอ๋
ครูเอด้วย
แต่นางไม่สบายใช่นางไม่สบายนางก็เลยกลับไปพักผ่อนที่บ้านให้มันหายดีก่อนค่อยมา
ครูเอด้วยเนาะ แมน กับผ้าบนพักเนี้ยเจ้ากะ สุมือไหลแบ่งไปทั้งวงสองเนี่ย <laughs> ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณคุณแม่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยผม
เอาลืมบอกเนี่ย
ว่า
ปีนี้เขาเป็นพระเอกเลยนี่แล้ว
เดี๋ยวมันนี่โปรดติดตามสะเดี๋ยวโปรดติดตามโอเค ผมมาเจอผมเลยพี่น้อง จอย โอ้
สวัสดีค่ะ
ย
พี่หัวโฟแฮ
อีจอย
พ่อ
ยังจอยคือเก่าอยู่
จอย
มันหอนๆมาอยู่ได้ยังไงลูก
จอยก็ สิไปรถแล้วเนี่ยบ่ไหวแล้วนานเยอะไปแล้วเนี่ย
แค่เจ้าเองอย่าง
เจ้าแข้งรถพ่อเอามาพี่
คือว่า เบิ่งอยู่ได้ คือว่าอยากได้สุด
อยากได้สูตรอยู่พอมันสิ
พี่น้องโอ้ยมึงน่ะจะจอยอันแลนอยู่
ปิดวงแล้วบ่เอาดอก
เนาะ เดี๋ยวจังกันเปิดจังว่ากัน
อยากได้แต่มาไล่ปิดวงแล้วตอนนี้บ่มีจักบาทอยากได้แค่มาไล่
ฮะ พ่อก็อยากได้คือกันลูก
พ่อหนูก็อยากได้มาไล่สดเถอะ
เออกับพ่อแม่เดี๋ยวพ่อก็ support ดอก ปี
แต่ว่า
นึกว่าสิบ่พ้นปีพี่น้องมันก็ยังอยู่ได้คือเก่าเนาะ
อยู่ไหน
ปิดแล้วเนาะปาดปวดปีที่สองแล้วบัดนี้
ปีที่สองแล้ว
เร็วเถอะวะ มึงน่าสิน้องเห็นลูกๆเต่าๆแต่ละคนไอ้ยกกับจอยไอ้แหละอันนี้ก็แห้งจอยไอ้แหละอยู่
น้ำหนักลงบักคักเลยพ่อ
บอก
มันบ่ได้พักผ่อนเทิงเจ้าของเอารถไปเองบัดนี้มื้ออื่นสิเอารถไปไว้ไปรถบัส
ใจตนนะสูเนาะ สูคือเก่าแหละ
บ่ไหวบ่ไหว
สูคือเก่าแหละแล้วคลิปได้ส่งเนี่ยบ่ค่อยได้ถ่ายได้บ่
แม่นค่ะมัน
บ่มีเวลาเลย
แม่นบ่มีเวลาสว่าสิมาฮอดงานกับพุ่นเนาะ
มื้อนี้ครั้งแรกว่ะที่ว่าลำกลางเวนเนี่ย
ครั้งแรก
แต่งยังไงจะไม่ให้เหนือ
ไม่รู้ไม่ต้องแต่ง ถ้าตะรีบขึ้นไปเลย
โอ้ยจอย
ก็คือหมอลำซิ่งแหล้วบ่ต้องติดขนตา
มีอะไรสั่งความหาฟังโน้นไหม
ใครอ่ะอ๋อ
น้องเจ้าของเนี่ย
น้องฮักแพง น้องๆทุกคนที่อยู่ลำเพลินโชว์นะคะก็ สิปิดวงแล้วเนาะสิ้นเดือนนี้แม่นบ่
แม่น
ก็จั่งใดก็สู้ๆเด้อค่ะทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
น่ารัก น่ารักเลย
จั่งใดก็อัน ก็อยากให้อันสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดต้นเดือนอยู่ดอก
<laughs> พอได้จ้ะของพ่อโจของเธอต้อง29มิถุนาจ้ะ
พ่อเจอใช่
วันเกิดจ้ะ
ปิดพร้อมกับ
ไหวป่ะนี่
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว
พ่อเมื่อกี้แค่ลุกนั่งซื่อๆสิเป็นลมอ่ะ
โอ้ยจอยเอ้ย
มันฮ้อนฮ้อน
เอาพี่น้องครับกดติดตามหน้าพี่น้อง เอมิกาลำเพลิน Official
บ่ค่อยถ่ายคลิปดอกค่ะ
ส่วนมากมีแต่แชร์งานเฟซบุ๊ก
แม่น แต่ว่าบัดนี้สิได้มานั่งรถบัสแล้วก็สิมีเวลาถ่าย
เอาตัวเอ็ดไปตัวหลบยังหน่อยกับพ่อเพิ่นบ่รู้บ่หยังกับพ่อแหละ เอาเดี๋ยวจังว่ากัน
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
เออโอ้ยคิดฮอดน้องบ๊ายบายเจอกันอยู่ไสนี่มื้อนี้
อยู่บ้านโจดบัวบานค่ะตำบลกู่ทองจังหวัด
อยู่ใกล้บ้านเจ้าของบ่ไกลแม่นบ่บ่ได้ไกล
ไกลประมาณ40กิโล
แม่มาบ่นี่
บ่มาแม่เอาหลาน
บ่เอ้า
มีหลานน้อย
ลูกไผ
ลูกเอื้อยค่ะ
แล้วไปเอาบ๊ายบาย
ลูกหนูดอกบ๊ายบายค่ะ